ขอบคุณครับ
แน็ก ฉันท้อง และฉันก็ท้องลูกของคุณ
หมายความว่ายังไง
แหกตาดูสิ คืนนั้นฉันกับแน็กเรามีประชุมด้วยกัน แล้วเราสองคนก็เมากันมาก ก็เลยเผลอ
แต่ผมจำอะไรไม่ได้เลยนะเมย และที่สำคัญเนี่ย ผมไม่มีทางไปทำเรื่องแบบนั้นกับแฟนเก่าหรอก
นี่เป็นผลตรวจจากโรงพยาบาลที่ฉันไปตรวจมาเมื่อเช้าว่าฉันตั้งครรภ์ คุณจะเอาไปตรวจสอบก็ได้นะเอกสารจากโรงพยาบาลแบบนี้ฉันปลอมแปลงขึ้นมาไม่ได้
เมย ไม่จริงนะผมไม่ได้ทำคุณต้องเชื่อผมนะเมย
มันไม่จริงใช่ไหมแน็ก
ผมไม่รู้จริงๆเลยนี่มัน
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้แล้วทำไมมันขึ้น2 ขีดแบบนี้ หรือว่าไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปอะคะแน็กทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันน่ะ เอาไปตรวจซะ ต่อหน้าฉันนี่แหละถ้าแกท้องจริงแกก็ตรวจต่อหน้าฉัน แล้วถ้าผลมันขึ้น2 ขีด ฉันจะยอมให้อยู่กันแบบ3 คนผัวเมียนี่แหละ
เฮ้ยคุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
เนี่ย คนผิดไม่มีสิทธิ์พูดนะแน็ก
นะ คุณไม่ต้องรับผิดชอบฉันก็ได้ แต่อย่างน้อยๆ รับผิดชอบลูกของคุณหน่อยดีไหม
ชบา
อย่าใจร้ายกับฉันนักเลย อย่าให้ฉันต้องเล่าให้เมยฟังเลย ว่าคืนนั้นเราเอากันท่าไหนบ้าง
พอ เธออย่าพูดให้เสียเวลาเลยชบา ถ้าท้องจริงก็ไปตรวจซะ
ฉันคิดไว้ละ ว่าเธอต้องเล่นแบบนี้ ฉันท้องจริงๆ แต่คุณไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ฉันอยู่ที่นี่ก็ได้อะ เอาไว้ถ้าเกิดว่าลูกคลอดเมื่อไหร่ เราค่อยไปตรวจ DNA กัน ฉันรอคุณได้เสมอเลย
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ ในเมื่อแน็กเขาเป็นคนทำเขาต้องรับผิดชอบ
เมย
แน็ก
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย เธอจำไว้เลยนะ ว่าเธอจะอยู่ที่นี่ในฐานะผู้อาศัย แล้วอย่ามาล้ำเส้นกันเด็ดขาด เพราะฉันไม่มีทางเชื่อผู้หญิงอย่างเธอแน่นอน
นี่เธอทำอะไรให้แน็กกินอ่ะ เมยเธอรู้อะไรไหม เมื่อเช้าฉันเนี่ย แพ้ท้องหนักมากเลยอะ ว่าแต่นี่แน็กไปไหนอะ ยังไม่ตื่นหรอ ว่าจะให้พ่อของลูกฉันเนี่ยมาดูอาการแม่เขาสักหน่อย
เดี๋ยวเขาก็มา แต่ก่อนที่เขาจะมาเนี่ย ฉันมีอะไรให้เธอดูนะ
อะไร เมย เธอฟังฉันอธิบายก่อนนะ
เธอไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ เมื่อวานฉันให้เธอได้พูดความจริงแล้ว นี่ชบา เธอคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ คิดว่าจะหลอกฉันง่ายขนาดนั้นหรือไง ฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่เธอหลอกฉันเหรอชบา
แน็กที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะ ฉันก็แค่รักคุณนะฉันอยากให้คุณกลับมาคบกับฉันนะแน็ก
ไป สิ่งที่เธอทำมันไม่ใช่ความรักของชบา แต่มันคือความหลอกลวง ความบ้าคลั่งของเธอต่างหาก จริงๆฉันรู้อยู่แก่ใจแล้วล่ะ ว่าคนแบบฉันเนี่ย ไม่มีทางกลับไปเอาเธอแน่นอน แล้วที่เธอเข้ามาในบ้านของฉัน มาหลอกเมย มาใส่ร้ายฉัน ทำทำไม รีบไสหัวออกจากบ้านของฉันไปเลยนะ
ฉันไม่ไป ฉันท้องกับคุณจริงๆนะแน็กคุณไม่เชื่อฉันหรอฉันท้องกับคุณจริงๆนะ
หลักฐานมาชัดเจนขนาดนี้ นี่จะมาโกหกอีกเหรอ แล้วเธอไปเอาฉี่ของใครมา
ของฉันเองค่ะ
นี่คุณท้องเหรอเมย คุณท้องจริงๆเหรอเมย
ทีแรกเนี่ยฉันก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะแต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนมาเซอร์ไพรส์แทนแบบเนี้ย
ส่วนเธอ รีบไสหัวออกจากบ้านของฉันไปเลยนะ ฉันจะได้จ้างแม่บ้าน มาทำความสะอาดห้องนอนให้เธอนอน จะได้นิมนต์พระแล้วก็หมอผี มาขับไล่สิ่งอัปมงคลที่มันเกิดขึ้นในบ้านของฉันสักที
ทำไมไม่ไปล่ะ หรือว่าเธอจะรอพามาสวดไล่
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะท้องอ่ะ แกก็แค่กุเรื่องขึ้นมาเพราะอยากให้แน็กสนใจแกใช่ไหม คอยดูนะ อีกไม่นานเขาก็คงทิ้งแกไปเพราะเบื่อแกนั่นแหละ
เธอลืมไปหรือเปล่า ฉันกับแน็กเป็นสามีภรรยากันนะ เราสองคนเนี่ยมีอะไรกันทุกวัน ทำไมฉันจะท้องไม่ได้ล่ะ และนี่เป็นผลตรวจจริงๆที่ฉันไปโรงพยาบาลเมื่อวาน หลังจากที่ฉันเห็นเธอทำอะไรบ้าๆ แล้วก็แสดงละครชุดใหญ่อะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ลูกของแน็กเนี่ย จะมีฉันเป็นแม่คนเดียว และเธอเองเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวเองว่าแม่
อีเมย
เฮ้ยหยุดปล่อยเลยนะ และต่อจากนี้ ฉันนี่แหละ จะเป็นคนปกป้องภรรยาของฉันเอง ปกป้องจากผู้หญิงชั่วๆแบบเธอ แล้วถ้าเธอยังมาวุ่นวายกับครอบครัวของฉันอีก ฉันจะแจ้งความ เรื่องที่เธอหลอกลวงแล้วก็ทำเอกสารปลอมเพื่อมาหลอกฉัน
วันหลังอย่าให้ผู้หญิงคนไหนมาข้ามหัวฉันแบบนี้อีกเข้าใจไหม
ผมก็มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นแหละ